คราวนี้เราจะมาดูวิธีการสร้างรอยทางเดินของกราฟรูปนี้นะคะ โดยแสดงเป็นจุดๆๆๆๆวิธีการสร้างจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นเราก็สร้างส่วนของเส้นตรงขนาดพอเหมาะขึ้นมา1เส้น แล้วก็ลงจุด1จุดบนส่วนของเส้นตรงนี้ ให้ทำการเปลี่ยนชื่อจุดแรกอันนี้ให้ชื่อว่า0แล้วเปลี่ยนจุดสุดท้ายตรงนี้ก็คือ 476 นะคะ จุดนี้จะเป็นการแสดงค่า x ตั้งแต่ 0 จนถึง 476 สมมติว่าจุดนี้มีชื่อเรียกว่าจุด D นะคะ D นี้จะมีค่าตั้งแต่ 0 จนถึง 476 วิธีการที่จะวัดค่าจุด D บนส่วนของเส้นตรงนี้ เราก็คลิกจุด D ไปที่เมนูการวัดเลือกค่าของจุดนะคะ จะเป็นการวัดค่าของจุดนี้บนส่วนของเส้นตรงนี้ ซึ่งค่านี้ถ้าเราวัดด้วยวิธีนี้จะมีค่าถ้าเราไปทางซ้ายนะคะ ก็คือเริ่มต้นที่ 0 และสิ้นสุดที่ 1 เพราะฉะนั้นจุด D นี้จะมีค่าตั้งแต่ 0 จนถึง 1 แต่เราต้องการให้จุดนี้เนี่ยเป็นการแทนค่า x ตั้งแต่ 0 จนถึง 476 เพราะฉะนั้นวิธีการทำเราก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ คำนวณค่านี้แหละค่ะ ค่านี้นะคะ คูณกับ 476 เพราะฉะนั้นถ้าเราลองขยับ d เห็นไหมคะ d จะมีค่าตั้งแต่ 0 แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไปจนถึงสุดท้ายคือ 476 เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้มันคือค่า x ในช่วงนี้ค่ะ ตั้งแต่ 0 จนถึงตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เรารู้ 476 มาจากไหน 476 ก็คือจุดที่กราฟมาตัดกับแกน x อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือจุดนี้ เราลองวัดดูก็ได้นะคะ วัดพิกัดบนแกน x จะเห็นว่าจุดนี้คือจุดที่ x นั้นเป็น 476 นะคะ เพราะนั้นเราจึงได้ว่าจุดเริ่มต้นของกราฟรูปนี้คือเราเริ่มต้นที่ 0 แล้วมาสิ้นสุดที่ 476 นะคะ โอเค จากนั้นเพื่อไม่ให้งง ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อเจ้าตัวนี้แล้วกันนะคะ ก็คลิกขวาเลือกคุณสมบัติเปลี่ยนให้มันเป็นค่า x นะคะ แล้วก็ทำการสร้างปุ่มการเคลื่อนที่ของจุด D ก็คลิกจุด D ไปที่การแก้ไขนะคะ เลือก Animation นะคะ ให้เป็นการเคลื่อนที่แบบไปข้างหน้า นะคะอันนี้เป็นการเคลื่อนที่จุด D นะคะ โอเค ลองดูนะคะ ถ้าเราเคลื่อนที่จุด D เห็นไหมคะ ค่า x ก็จะเปลี่ยนค่าไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ 0 จนถึง 476 จากนั้นก็ทำการคำนวณค่าของฟังก์ชัน f ที่ x ตัวนี้ ก็ไปที่ เมนูจำนวนเลือกคำนวณ คำนวณ f ของ x ค่ะ พอได้แบบนี้มาเสร็จแล้ว เราจะทำการสร้างจุดที่อยู่บน โค้งนี้นะคะ ก็คลิก x กับ fx ไปที่เมนูกราฟเลือกลงจุดแบบ x y เราลองเคลื่อนที่จุด D ดูนะคะ เห็นไหม จุดนี้ก็จะเคลื่อนที่ตาม เห็นไหมคะ นี่ไม่ยากเลย เห็นไหมคะ ทีนี้ พอเราได้แบบนี้เราต้องการให้จุดนี้เนี่ยมันแสดงพิกัด x กับ fx ด้วย เราก็ทำการสร้าง ข้อความขึ้นมาค่ะ ก็วงเล็บ x, fx ปิดวงเล็บ นะคะ เอาเป็นสีดำไม่ต้องใหญ่มากเอาสัก ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็คลิกที่ข้อความนี้นะคะ คลิกที่ข้อความนี้กับจุดที่เราลงไว้ แล้วก็ไปที่เมนูแก้ไขกดแป้นชิปจะเห็นนี่นะคะ รวมข้อความกับจุด ถ้าไม่กดจะไม่เห็นนะคะ กดแป้นชิปแล้วก็รวมข้อความกับจุดเข้าไปค่ะ เดี๋ยวทีนี้ลองซ่อนกราฟนี้นะ ลองซ่อนดูซิเกิดอะไรขึ้นลองซ่อนดูนะคะ ปึ๊บ แล้วทำการสร้างรอยจุดนี้ สร้างรอยอยู่ไหนนะอ๋อนี่นะคะทำการสร้างรอย แล้วลอง animate ค่า D ดู นี่เป็นไงคะ นี่ เห็นไหมคะ เราก็จะได้แล้วว่ารอยการเคลื่อนที่ของ จุดที่อยู่บนกราฟรูปนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบในข้อที่ 2.2 นะคะ ก็หวังว่าจะทำให้คุณครูเข้าใจมากขึ้นนะคะ